ประเทศไทย ว่าเราจะปิดรายการ
นายเนธิ ประเสริฐวงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง
เนื่องใจ นะครับ ก็จากนั้น จะดำเนินการงานนะครับ
พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน
แรงงานจังหวัดนะครับ
และสำนักงานสรรพากรจังหวัดอ่างทอง
โดย รวมไปถึงคนที่
เข้าชี้แจงสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและตามภารกิจ
เคยมีการ บันทึกการกระทำความผิดทางวินัยให้
ให้กับตัวแทนผู้บริหาร
มานั่งคิดว่าจะทำอย่างไรนะครับ
และตัวแทนพนักงานคณะกรรมการสหภาพแรงงาน
ในขณะเดียวกันก่อนที่จะมีเข้าสู่ง่ายๆคือลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำไงที่จะให้มีผลกระทบกับพนักงานน้อยที่สุด
บริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชนได้ทราบ กรณีที่บริษัทได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
นะ ก็กระบวนการอย่างเหมาะสม ไม่สิ้นเปลืองเกินไปไม่ไม่ใช้ทิ้ง
สิบเก้า ซึ่งส่งผลให้ยอดการสั่งซื้อลดลงเป็นจำนวนมาก
ตัวเลขสิบห้าวันต่อปี สิบห้าวันต่อปี สิบห้าวันคือครึ่งเดือนครับถ้าคำนวณง่ายๆคือศูนย์จุดห้า
และทางบริษัทได้ประกาศใช้มาตรา เจ็ดสิบห้ามาเป็นระยะ
เดือนนั่นเอง
เดือนใช่ไหมคะก็จะมีผลประมาณตุลานี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งล่าสุดได้ประกาศเปิดโครงการสมัครใจลาออก
เงินเดือนเขาก็มีสิทธิ์คำนวณในตอนประกันปกติส่วนเงินก้อนเขามีสิทธิ์คำนวณในใบแนบ
เพื่อให้ลูกจ้างในบริษัท สมัครใจลาออกก่อนกำหนด โดยตั้งเป้าไว้ร้อยละยี่สิบ หรือประมาณ สองร้อยคน
ก็ให้หักแค่ส่วนของลูกจ้าง สองเปอร์เซ็นต์ และนายจ้างส่งสมทบ
โดยในการเดินทางเข้าไปในครั้งนี้ทุกหน่วยงานได้มีการชี้แจงข้อกฎหมายตามภารกิจ
สองเปอร์เซ็นต์ สามเดือน พอหลังจากนั้นจะเป็นเดือนธันวา
เพื่อให้ตัวแทนผู้บริหารตัวแทนพนักงานได้รับทราบ
ก็หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ปกติ
และนำไปชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ทราบถึงสิทธิประโยชน์ของตนเอง เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ก่อนที่จะสมัครใจเข้าร่วมโครงการ ซึ่งบริษัทจะประกาศรายชื่อลูกจ้างที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าว
จากการลงทะเบียนการว่างงาน
ในวันที่
คือหนึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
หกตุลาคมนี้
เพราะว่าบางทีทาง
วันวิสา จันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง
ทาง
รายงาน
ก็สามารถ ยื่น